สวัสดีครับเทียนชัย channel นะครับวันนี้พามาดูเหรียญนะครับ เหรียญสตังค์พ่อร9นะครับ เหรียญ10 บาทนะครับ นี่เก็บสะสมไว้นะครับ มีร5นะครับ พระราชินีนะครับ นี่เก็บสะสมนี่เป็นด้านหน้านะครับ เทียนชัย channel นะครับถ้าใครสนใจก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับ เหรียญ1 บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อเลยนะครับ ว่าเป็น ชมกันต่อนะครับนี่ด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็น การสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับครบรอบ100 ปีนะกรม รัฐธรรมนูญนะครับประเทศไทยนะครับนี่นะครับด้านหลังเหรียญ10นะครับ70 ปีกรมทางหลวงนะครับ นี่จะเป็น นี่นะครับ5 พฤษภาคม 2525นะครับ นี่ด้านหลังของเหรียญนะครับ มาชมกันต่อนะครับนี่นะครับสวยๆชัดๆเลยนะครับ นี่ทางหลังนะครับ มารับชมกันต่อนะครับนี่นะครับเหรียญ10 บาทที่เก็บไว้นะครับ ของพ่อร9นะครับ สวยนะครับได้ทีละองค์นะฮะได้ทีละเหรียญนะครับนี่นะครับ ยังมีอีกหลายเหรียญนะครับเหรียญรูก็มีนะครับ นี่นะครับ ในคลิปไว้แค่นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เทียนชัยด้วยนะครับ
ตังแดง